สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมทออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมีรถเก๋งซีดานนะคะมาแนะนำเป็น Honda City ค่ะ ได้เป็นเครื่อง 1.0 SV Turbo นะคะ ได้รถปี 2019 ค่ะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ตัวรถสีเทาสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยว่าได้อะไรกันบ้าง ไฟหน้าได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ 2 จุดค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียมตัดกับตัวรถสีเทาสวยๆ แบบนี้เลย ในส่วนของด้านข้างนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้ยางปีใหม่ๆ ไปให้ใช้งานด้วย ตัวรถนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ สันเหลี่ยมคมๆแบบนี้เลย ดูได้จากคลิปนี้เลยนะคะ กระจกพับข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวด้วย กันสาดนะคะ ใส่มาให้แล้วทั้ง 4 บานเลย ได้กระจกแท้เดิมทุกบานเลยนะคะ มือเปิดนะคะ ได้เป็น Smart Entry ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันบ้างนะคะ ภายในคุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำเดิมๆเลย ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นปุ่ม Engine Start ค่ะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function นะคะ สามารถ control เครื่องเสียงได้นะคะ ตรงตัวพวงมาลัยเลย รับสายวางสายได้เลยนะคะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนเดิมจากโรงงานจอใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ระบบแอร์นะคะได้เป็นออโต้ เกียร์ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังนะคะ กว้างๆแบบนี้เลย ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเช่นเดียวกัน ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเหมือนกันเลยค่ะ พื้นที่ด้านหลังกว้างมาก ได้เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ ในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ LED ค่ะ ไฟทับทิมคู่หลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ทั้งหมด 4 จุด มาพร้อมกับกล้องมองหลังอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้าง ห้องเก็บสัมภาระนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ เก็บของได้จุๆเลย ยางอะไหล่นะคะ เรามีมาให้นะคะ นี่ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ รับประกันเลย หัวน็อตนะคะ ฝาท้ายนะคะ ไม่มีรอยแงะหรือว่ารอยไขเลย โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ และสิ่งสุดท้ายนะคะที่จะพาไปชมกันก็คือห้องเครื่องนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,000 ซีซีนะคะ นี่สภาพห้องเครื่องนะคะ สะอาดสะอ้านแบบนี้เลย ไม่มีรั่วไหลหยดหรือซึมเลยนะคะ แล้วก็หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขเลยนี่ คานด้านหน้านะคะ ยังอยู่ในสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มี รอยแงะหรือว่ารอยไขเลยตรงฝากระโปรงนะคะ รอยเม็ดอาร์ตยังอยู่กลมๆแบบนี้เลย สติกเกอร์ต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีแผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะ ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับ Honda City คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่อง 1.0 SV Turbo นะคะ ได้รถปี 2019 ค่ะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไป 120,000 กับอีกพันกว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาท คันนี้นะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน 7,000 ตลอดอายุสัญญาเลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหาอยู่หรือว่าสนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เซลออมนะคะ เบอร์นี้นะคะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆ จากออมอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ออมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ